วีดัดค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> ค่ะวันนี้นะคะก็พบกับ makab tom The Fishing อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่ทอมนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมา เปิดช่วงใหม่นะคะ
เปิดช่วงนะครับผม
แล้วก็จะมีช่วงเป็นช่วงของในช่องmakab tom นะคะ ก็จะเป็นช่วงอะไรคะพี่ทอม
รันกับงุ่นนะครับผม
ก็ถือโอกาสเป็นการเปิดคลิป EP แรกเลยนะคะ โดยที่เราจะไปไหนคะ
เดี๋ยวทีนี้เราจะไปรับสมาชิกใหม่เข้าบ้านนะครับผม
ใช่ เราจะไปรับสมาชิกใหม่เข้าบ้าน เขาคือใครคะ
น้องเซเลริโอนะฮะ
<laughs> ออกเสียงใหม่ดิ <laughs> ค่ะ แล้วก็จะไปรับน้องเซเลริโอนะคะ ซึ่ง น้องเนี่ยเป็นสมาชิกใหม่ของบ้านนะคะ โดยการที่ว่าเราจะให้พี่ฟอร์ดพักผ่อนนะ เราจะแปะรูปพี่ฟอร์ดไว้ตรงนี้นะ เราจะให้พี่ฟอร์ดพักผ่อนนะ แล้วเราก็จะเดินทางโดยน้องเซเลริโอ นะคะ แล้วเราก็อาจจะไปทำการรับรถวันในวันอาทิตย์นะคะ คือวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ แต่วันนี้กลุ่มก็จะมา ภาพบรรยากาศในการที่ว่านั่งจดของนะคะ เพราะเราต้องซื้อของไหว้รถก็นี่คือรายการของทั้งหมดนะคะ ซึ่งมันเยอะมากทุกคนดู คือมันเยอะมาก คือแบบกระดาษ A4 พับครึ่งหนึ่งคือเต็ม ใช่ ออกรถในช่วงเวลา 8:59 น.นะคะ ดูฤกษ์กันแล้ว พี่ทอมบอกว่าเลข8สวย เลข5สวย แล้วก็เลข9ดีนะคะ เราก็จะออกกันในเวลานี้เลย ก็เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวจะไปดูกันนะคะว่า EP แรกหุ่นจะรอดหรือหุ่นจะร่วง
รอดครับ
คะก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงขององุ่นอย่างเดียวเลยนะคะ ก็คือจะเป็นองุ่นดำเนินคลิปดำเนินการพูดนะคะ
แล้วผมก็จะไปอยู่เบื้องหลังนะเป็นตากล้อง
ไม่อยู่เบื้องหลังค่ะ ก็อยู่ด้วยกัน <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันพรุ่งนี้เลยค่ะ ไปค่ะ บ๊ายบายค่ะณตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาเช้าแล้วนะคะ ก็เราก็ได้ทำการมาซื้อ ของไหว้เนาะแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปรับรถกันเดี๋ยวเราไปดูกันว่าของไหว้ของเรามีอะไรมั่งนะคะ โอเค ไปดูกัน นี้นะคะ เราก็อยู่กันในที่โชว์รูมเรียบร้อยแล้วนะคะเซ็นเอกสารเรียบร้อยแล้ว
เอกสารเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปรับรถกันรถเราอยู่ข้างนอกนะคะ
เดี๋ยวให้เขาส่งมอบกุญแจให้
We got history, got me feeling the nostalgia when you look at me. Thinking about what could've happened or what could've been. Finally, your face, I know ain't that a sight to see. Take my time, then take your clothes off one more time, maybe. Acting like you don't recall it ain't impressing me. Didn't come to see your friends, I know you came for me. Like your dress, but you fit better in my wrinkled tee. We moved on to newer things, but we got history. Put my feelings all aside, don't know how to make it right. Pictures popping on my mind, all these occasions, let's work it out with me. I don't think it hurts to give another try on it.
โอเค
ค่ะ ก็วันนี้นะคะคุณก็มาออกรถกับพี่ทอมนะคะ แล้วก็มีแม่มาด้วย แม่รถเป็นยังไงบ้าง
สวยจ้า
สวยไหม
สวย
สวยปะ
สวย
ไหนรถเราคันไหน
นี่ค่ะ
อันนี้ฮะรถเรานะครับผม เดี๋ยวจะไปดูด้านข้างนะ อืม อือหือ
นู่นนู่นนู่นพี่เซลเรา
สภาพโดยรวมนะ
นู่น
อ๋อ <laughs> ย้อนแสงนิดนึงนะครับผม วันนี้แดดจ้ามากเลยฮะ เดี๋ยวเราไปดูภายในครับผม อือหือ อันนี้เป็นภายในนะครับผม เป็นเกียร์ออโต้นะครับ อันนี้เปลี่ยนเป็นจอเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ โดยรวมรถสวยครับผม แต่งทั้งคันนะครับผม
เซลล์นะพี่เจนนะคะเซลล์ดูแลรถเรานะคะวันนี้
เอาเร็วหันมาไหม
เป็นไงบ้างคะ
กำลังสำรวจอยู่ครับ
<laughs> เวลาที่เหลือก่อน59นะคะ โอเคค่ะ ร้อน ตอนนี้เราก็อยู่กันในรถแล้วนะคะ พี่ทอมเป็นไงมั่ง
ครับ
เป็นไงมั่งรถ
ก็ รถกลิ่นใหม่นะฮะ
<laughs> กินใหม่สิรถใหม่อะ แม่เป็นไงมั่ง
นุ่มดี
นุ่มปะ
นุ่ม
ครับเบาะสูงนะฮะเบาะจากฐาน พื้นขึ้นมาให้สูง
วันนี้นะ
นั่งสบายนะครับนั่งสบาย
วันนี้นะคะ เราก็รับเชิญแม่นะคะ มานั่งเป็นแม่ย่านางรถให้หน่อย นะคะ นั่ง แล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับไป ไหว้เขาเรียกไหว้อะไรแม่ไหว้รถ ที่บ้านนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกัน
เนี่ยถึงเกือบถึงเกาะลอยโอ้โห18โลนี่เกือบถึงเกาะลอยเนี่ย
โอ้ยร้อน ร้อนมาก <laughs> กินใหม่ปะ
กินใหม่ครับ
กินใหม่เลย แม่เป็นไง สูงไหมรถสูงปะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดู ตอนทางเข้าบ้านเลยดีกว่า เดี๋ยวเราไปไหว้อะไรกันเดี๋ยวจะอัดคลิปให้ดูนะคะ ไปค่ะ ที่บ้านแล้วนะคะ พี่ทอม ความรู้สึกเป็นไงมั่ง
ครับขับนิ่มดีครับผม
นี่แม่เป็นไงมั่ง
สบายดีค่ะ
สบายดี
สบายดีถึงบ้านแล้ว
สบายดีแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำการไหว้รถกันก่อนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันตอนที่ไหว้รถเลยค่ะ ไป นี่เราก็กำลังจะไหว้รถนะคะ
ใช่เสร็จแล้ว
โอ้ย พี่ทอมบอกว่าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวน้องมนจะไหว้รถนะคะ แล้วเดี๋ยว ก็คลิปนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะสปอนเซอร์นะคะ แล้วก็งาน หลายๆอย่างนะคะ ที่ทำให้เราได้ออกรถ กันในวันนี้นะคะ ก็พี่ทอมพูดอะไรหน่อยไหม พูดอะไรหน่อย
ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ทุกไลค์นะครับผมที่เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราตลอดมานะครับผม
ค่ะก็ไปแล้วค่ะ
ขอขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
ที่เราห่างกันอย่างนี้ไม่รู้ว่าเธอนั้นรู้สึกอย่างไรเหงาเหมือนฉันบ้างไหม